มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องประกันสังคมให้ฟังค่ะพี่น้องว่าเฮาสิจะมาอยู่เมืองไทยถาวรเนาะค่ะเฮาก็ต้องซื้อประกันสังคมนี่ค่ะเพื่อค่ารักษาพยาบาลเนาะ มื้อนี้สิมาก้อยไข่มดแดงสู่พี่น้อง เอฟ ซี อาหารชั้นสูงอาหารหากินยากค่ะพี่น้องเมื่อคืนน้องสาวเอาไข่มดแดงมาให้เนาะจ้ะจะมาก้อยแบบบ้านๆเนาะค่ะใส่ข้าวคั่วหัวหอมใส่เอ่อพริกผงน้ำปลาเนาะค่ะเกลือนิดหน่อยผงนัวแล้วก็ซกเล็กซกเล็กให้เข้ากันอ่าแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องโอ้ยเป็นตากินบ่ค่ะพี่น้อง เมนูอาหารชั้นสูงมื้อนี้จ้ามาเด้อมาแซ่บนำกันค่ะ อีกเมนูหนึ่งเนาะค่ะนี่ไข่เจียวใส่ไข่มดแดงค่ะพี่น้องอู้น่ากินบ่จ้าพี่น้องมาเด้อมาแซ่บนำกันเด้อจ้าพี่น้อง กินกับข้าวสวยจ้าบ่มีข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนมาจ้าพี่น้องมากินข้าวนำป้ายุมื้อนี้มีเอ่อก้อยไข่มดแดงแล้วก็ ไข่เจียวใส่ไข่มดแดงค่ะ น้องสาวเอามาส่งเมื่อคืนค่ะพี่น้องเมื่อวานป้ายุไปแย่ไข่มดแดงทางหลังบ้านเนาะจ้าน้องสาวเห็นคลิปนั่นล่ะจ้าเพิ่นคิดว่าพี่สาวอยากกินไข่มดแดงเพิ่นก็เลยอันซื้อแล้วเอามาส่งค่ะพี่น้องแต่ว่ากินกับข้าวเจ้าจ้าอืม บ่มีข้าวเหนียวค่ะพี่น้องคลิปที่แล้วป้ายุได้เอ่อลงเรื่องเอ่อจะขายบ้านที่เยอรมันเนาะจ้ามี เอฟ ซี หลายท่านเขามาให้กำลังใจแล้วก็แนะนำแต่สิ่งดีๆเนาะจ้าป้ายุก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ค่ะ มาจ้าพี่น้องบัดนี้มาลงมือกันจ้าอุ้ยก้อยไข่มดแดงค่ะพี่น้องได้กินสมอยากแล้วจ้า คิดอยากมานานแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ กินสมอยากเลยบัดนี้จ้าพี่น้อง อืมแซ่บแห้ง อืม อยากซ่อนได้เป็นซ่อนได้เนาะบัดนี้ <laughs> ตอนนี้ว่าเสียวมาเป็นซ่อนกลางแล้วค่ะพี่น้อง ไข่เจียวใส่ไข่มดแดงก็แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง อืม เสียอย่างเดียวมันมีข้าวเหนียวนะจ๊ะมันกับข้าวเจ้า มื้อนี้ครึ้มค่ะพี่น้อง อากาศดีดีมื้อนี้ ครึ้มแล้วก็ลมจ้า อือแซ่บหลายค่ะพี่น้อง ผักก็บ่มีหรอกค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ไปซื้อเขาซื้อของนะจ๊ะ เนี่ยอยากกินอีกอย่างก็คือทุเรียนหมอนทองค่ะพี่น้อง ยังหาซื้อบ่ทันได้ได้อยู่จ้ะเคยซื้อทุเรียนมากินแล้วแต่ว่ามันบ่เป็นเอ่อของเอ่อหมอนทองนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าป้าอยู่ว่าอันทุเรียนหมอนทองนี่มันจะอร่อยเนาะจ้ะ แล้วก็คิดว่าสิซื้อไปฝากลุงจอดก็จักสิเอาขึ้นเครื่องได้บ่ค่ะพี่น้องเพราะว่า <laughs> ทุเรียนกินแห้งเนาะจ้ะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องประกันสังคมให้ฟังค่ะพี่น้องเมื่อวานป้าอยู่ได้ไปอ่าติดต่อเรื่องประกันสังคมนะคะก็คือไปถามนั่นล่ะค่ะว่าถ้าเฮาซื้อประกันสังคมนี่ละจะอยู่ราคาปีหนึ่งตกประมาณเท่าใดเนาะค่ะก็คือว่าถ้าเฮาสิจะมาอยู่เมืองไทยถาวรเนาะค่ะเฮาก็ต้องซื้อประกันสังคมนี่ค่ะเพื่อค่ารักษาพยาบาลเนาะค่ะเนาะอยู่เยอรมันนี่ของพวกป้าอยู่นี่จะเป็นประกันสังคมครอบครัวเนาะจ้ะ คือสามีเสียประกันสังคม แล้วคุ้มครองถึง ภรรยาแล้วก็บุตรเนาะจ้ะจนอายุครบบรรลุนิติภาวะแม่ค่ะเนาะพี่น้องค่ะประกันสังคมก็จังได๋ล่ะอยู่เมืองนอกนี่ก็ ดีค่ะพี่น้องเนาะ ค่ารักษาพยาบาลฟรีแม่จ้ะ เวลาไปหาหมอหาหมอเนาะจ้ะก็บ่ได้ เสียค่ารักษาเนาะจ้ะที่นี่ถ้าเฮามาอยู่เมืองไทยอายุเฮา หลายขึ้นไปนำเรื่อยๆเนาะค่ะเพราะว่าเฮาก็ต้องพบหมอไปหาหมอ บ่อยๆนะคะประกันสังคมอยู่เมืองนอกนะคะ ของพวกปาโยนี่จะไปหาหมอฟันหมอตาหมอกระดูกหมอลำไส้ ทุกหมอนะคะก็คือฟรีนะคะเนาะแล้วก็เข้าโรงพยาบาลไปนอนโรงพยาบาลก็ฟรีค่ะรักษาพยาบาลฟรีทุกอย่างเนาะค่ะเออแล้วเอ่อจังประสบการณ์ของเอ่อป้ายุเนาะค่ะก็คือสามีผู้แรกล้มป่วยเข้าโรงพยาบาลอยู่ สามเดือน ฟรีทุกอย่างค่ะแล้วก็ไปเข้าบ้านพักคนชรานี่ก็ประกันเสียครึ่งหนึ่งค่ะนี่คือเอ่อจากประสบการณ์เนาะจ้ะเนาะแล้วที่นี่ เฮามาอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะถ้าเฮาซื้อประกันสังคมนี่ก็จะมีคุ้มเอ่อคุ้มครองคือกันกับเมืองนอกเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละปีเฮาเฮาก็ต้องซื้อประกันสังคมนี่เอ่อ เยอะนะคะพี่น้องค่ะแล้วอายุเฮาแก่ไปนำจังซี่ประกันสังคมก็สิแพงไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ จังของป้ายุตอนนี้อายุห้าสิบหกปีเนาะค่ะ ประกันสังคมที่ป้ายุจะเสียอยู่นี่ก็คืออยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทค่ะพี่น้องอืม ค่ารักษาพยาบาล ทางประกันสังคมจ่ายให้แล้วก็แล้วก็อุบัติเหตุจังซี่นะคะพี่น้องแต่ว่าประกันสังคมเนี่ยเขาเจ้าก็สิมีหลายอย่างให้เฮาเลือกเนาะจ้ะคือถ้าเฮา อยากเพิ่ม ค่ารักษา ในวงเงินจังซี่นะคะวงเงินห้าล้านหกล้านเจ็ดล้านหรือสิบล้านจังซี่เนาะจ้ะก็สิแพงไปอีกนะคะพี่น้องอันนี้ป้าอยู่เว้าให้ฟังก็คือ ประกันสังคมคุ้มครองจักล้านเนาะอันนี้ป้าอยู่จำบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เอ่อเนาะจ้ะตกไปอยู่ประมาณปีละ สามหมื่นกว่าบาทพวกไปอยู่มาอยู่เมืองไทยนี่ บ่แม่นสิซื้อประกันตกปีนึงเอ่อ ปีละเป็นแสนพุ่นจ้ะค่ะพี่น้องเพราะว่าแต่ละคนก็ต้องซื้อประกันสังคมของตัวเองเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าบ่มีบ่รู้ว่ามีประกันสังคมแบบคุ้มครองครอบครัวคืออยู่เมืองนอกบ่เนาะค่ะเนาะหรือถ้า เอฟ ซี ท่านใด รู้เกี่ยวกับ พวกนี้ก็คอมเมนต์มาบอกในเด้อจ้าเด้อว่า ซื้อประกันสังคมแบบใด ถูกหรือซื้อประกันสังคมคุ้มครองครอบครัวนี่อยู่หน่วยงานใดหรือ ธนาคารใดหรือบริษัทใดนะจ๊ะคอมเมนต์มาบอกอยู่ในเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าก็สิมี เอฟ ซี หลายๆท่านมาอยู่เมืองไทยแล้วเนาะจ้ะทุกคนก็ต้องซื้อประกันสังคมเนาะจ้ะเพราะว่าเพื่อค่ารักษาพยาบาลอนาคตข้างหน้าเนาะจ้ะเพราะว่าเขาแก่โตมาบ่ฮู้ว่าโรคภัยอิหยังสิมาเยี่ยมเยียนนี่ค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ประกันสังคมที่ไปอยู่ไปถามนี่ก็คือคุ้มครอง ทุกโรงพยาบาลบ่ว่าของรัฐบาลหรือของ เอกชนเนาะจ้ะคือไปศึกษาไว้นะคะพี่น้องยังบ่ทันได้ซื้อดอกจ้ะเพราะว่ายังบ่ทันได้มาอยู่อีหลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่า <laughs> มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาแนะนำว่าไอ้อยู่เมืองนอกนั่นแหละไปไปมาๆก็ได้ป้าอยู่อย่าเพิ่งตัดสินใจมาอยู่เลยเพราะว่าอยู่เมืองนอกสวัสดิการดีแม่นอยู่ค่ะพี่น้อง
กำลังคุยกับพี่น้องอยู่ดีๆพี่น้องเอ้ยฝนตกสวดสวดมามาชมบรรยากาศฝนตกจ้า
ฟ้าครึ้มฟ้าฮ้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนตก สุดยอดเลยมื้อนี้
พี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆด้วยจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไปอยู่กับลุงจอดเนี่ยเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า